พี่ๆวันนี้น้องกันจะมารีวิว shifter ของ aRacer นะครับ พ่อไปไหนอ่ะ
ตัวนี้เป็นตัว one way หรือ two way ครับ
One way ครับ
one way นี่มันคืออะไรครับ
เขาเรียกว่าไง
ก็คือเวลาเข้าเนี่ย
เตะเวลาเตะเข้าไม่ต้องใช้คลัตช์เลย
ไม่ต้องเข้าไม่ ครับ แล้วเวลาถอนนะ
เวลาถอนก็ใช้คลัตช์
เวลา change แต่ถ้า two way คือ เข้าถอนไม่ต้องใช้เลย
two way คือ เข้าอ่ะ
โอเค แล้ว อ่ะเล่า feeling ในการขับขี่ให้หน่อยดิ ระหว่างมี shifter กับไม่มี shifter เนี่ย ความรู้สึกมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
เอาแบบไม่มี shifter ดีกว่า ถ้าไม่มี shifter จะเตะในโค้งไม่ได้อะมันต้องพอไม่มี shifter ปุ๊บเราดีดคลัตช์ใช่ไหมแบบมันจะแบบลดแบบอาการสะบัด แต่พอเรามี shifter ปุ๊บมันเตะในโค้งได้มันแบบไปแบบนุ่มๆเลยแบบไม่ สะบัดอะไรเลย
แล้วนอกจากเตะในโค้งได้แล้วเนี่ยมันทำให้การเข้าเกียร์หรือว่าอะไรเนี่ยมันทำได้เร็วขึ้นไหมครับ
ได้เร็วขึ้นครับ
จังหวะการขับขี่ก็คือมัน smooth ขึ้น
smooth ขึ้นเยอะเลยครับ
ใช่ไหมอย่างเช่นโค้งไหนในไทยแลนด์ที่ shifter มีส่วนสำคัญเลย
3 2 3ครับ
2-3ใช่ไหม
2 3
ก็คือมันเป็นโค้งต่อเนื่องใช่ไหมก็คือเราต้องกอดเข้าไปใช่ไหมกอดรถเข้าไปแล้ว จังหวะพลิกเนี่ย เราถ้าไม่มี shifter เราเข้าเกียร์ได้ไหม
ไม่ได้
รถมันจะมีอาการยังไง
จะมีอาการแบบสะบัดแบบ
สะบัดใช่ไหมมันจะทำให้เราหลุด ไปในโค้ง3ใช่ไหม
ครับ
แล้วพอมี shifter อ่ะ
พอมี shifter ปุ๊บมันสามารถเตะในโค้งแบบมันจะแบบนุ่มๆไปได้เลยมันไม่สะบัด
อ๋อก็คือหมายถึงว่าจังหวะที่เรานอนรถอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะเตะได้เลย
ครับ
เข้าเกียร์ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
เออมันไม่ได้หมายความว่า run อย่างเดียวคือ run แล้วค่อยๆเพิ่มค่อยๆ step by step
หมายถึง
จนกว่าเราจะเคยชินกับรถ
run ต่อไปขี่วนไปเรื่อยๆจนกว่าจะ
ใช่ใช่สักยกหนึ่งก็สัก10 รอบ10 รอบขึ้นอ่ะ เอาไม่มี GPS ติดเหรอ หรือว่าติดเลขหนึ่งอ่ะเกือบเลขหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวดู trip light ตรงนี้ก็ได้ trip light ตรงนี้จะบอก ถ้าสีแดงเต็ม3ดวงก็ เตะ
ตั้งไว้เท่าไหร่อ่ะ
น่าจะ1,100เอ้ย11,000
มันน้อยไปครับ มันต้องหมื่นหมื่นหมื่นหนึ่งเจ็ดหมื่นเจ็ด
มันจะมีอยู่3สีใช่ไหมสีเขียว3จุดสีส้ม3จุดแล้วก็สีแดง3จุด
ใช่ถ้าคือถ้านี้มันถ้าสีเขียวเนี่ยมันก็จะเริ่มเตือนตื้อพอสีเหลืองมันจะเริ่มเตือนพอสีแดงครบ3จุดเตะไป
สามจุดเท่าไหร่อ่ะ
ก็เริ่มแต่ 6ตั้งแต่16
ถ้า 11.1ต่ำไหม อ้าวแล้วตั้งไม่ได้เหรอ
ตั้งได้
ตั้งไว้11.7เลย เด็ก แล้วลงกลุ่มสองก็ได้
หมายถึงว่าในรอบ คอคันเร่งมันไปรอบสูง
ดูดได้ไหมเขาเลย
ได้แล้วได้แล้ว แต่ต้องดูดออก ไหนลองเครื่องเตะเร็วไปเปล่า นิดนึง ที่ตั้งตรง shifter นะ11170หนูเตะที่10,000ยังไม่ถึง1,000เลย นะ ลองดู ยาวๆอันนี้ก็เกิน
เริ่มดีขึ้น นี่ต้องยกให้ลึกหน่อยตรงเก้า เรายกก่อน ก้าวพอยกก่อนก้าวถึงก่อนต้องแทงเข้าไปเลย แล้วก็เทียนชึ่งแล้วเป็นระยะเอ็นเกียร์ตรงกลางเลย ตรงกลางถอดแล้วก็ชึ่งเร่งเลย
และอย่างเมื่อกี้เห็นมีทดลอง พอสองนี่มีเตะเตะทิ้งกับเปลี่ยนวิธีที่ครูเอกราชบอกว่าให้ไปเตะตอนพลิก3เป็นไงครับ ถ้าไม่มี shifter ทำได้ไหมแบบนี้
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ราคาเท่าไหร่ครับ
6,500ครับ
ราคา 6,500 ไม่แพงนะใส่ได้กับรถทุกรุ่นเลยนะครับ
ใช่
ก็สำหรับบนท้องถนนที่ชอบใช่ไหม feeling คือเหมือนรถแข่งใช่ไหมครับ ก็สามารถที่ใส่ได้ แต่อันเนี้ยก็คือเป็นตัว shifter aRacer แบบเกียร์รถแข่งเกียร์กลับกดลงแบบกดลงนะครับ ก็โอเค วันนี้เป็นไงชอบไหม shifter ตัวนี้
ชอบ
หลังจากใส่มาแล้วเป็นไง feeling
ดีมาก
เอาฝากบอกพี่ๆหน่อยดีว่า ทิ้งท้ายหน่อย shifter ตัวนี้เป็นไงใส่ไม่ใส่เราพูดเองเลยพูดเองเลยเดี๋ยวพ่อไปตัดเอง
ไม่ใส่มันก็จะ เตะในโค้งไม่ได้มันจะทำให้อาการสะบัดตอนเราดีดคลัตช์ในโค้งครับแต่ถ้าเรามี shifter เราสามารถเตะเกียร์ได้แล้ว เตะเกียร์ในโค้งได้แต่รถไม่สะบัดแล้ว พี่ shifter นี้ต้องจัดนะครับ 1,500ไม่แพงเลยครับ
ของมันต้องมีใช่ไหม
ของมันต้องมีครับ
โอเคเดี๋ยวครั้งต่อไปน้องกันจะมา
ครั้งหน้า
รีวิวอะไรมั่ง
จะมารีวิวของแต่งเทพๆครับ
ของ กับรถคันนี้ใช่ไหมว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเค วันนี้เป็นไงลาไปก่อนกัน
น้องกันขอลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย